สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนทั่วโลกทั่วประเทศจ้าพี่น้องจ้า วันนี้บุกป่าฝ่าดงเข้ามาดูบอนใหญ่มากเลยจ้ะ เป็นบอนที่แบบว่าไม่มีใครเหลียวแลนะจ๊ะทุกคนสวย สวยมากๆเลยดูสิ ดูใบเขาสิ ใบใหญ่เป็นกระจอเลย เป็นจอเลยพี่น้องเป็นจอมันเป็นกระดงเลยเป็นจอใหญ่มากๆเลยนะ งามด้วยจ้ะทุกคน สีม่วงจ้ะสีม่วง น่าจะเป็นบอนกระดาษสีม่วงนะจ๊ะทุกคน เข้าไปดูในที่เขาเลี้ยงบอนกันนะเนาะ แต่ว่าเป็นบอนที่อยู่ในป่าไม่มีใครสนใจนะจ๊ะดูสิ ถ้าอยู่ที่คนเขาเลี้ยงเขาจะมีราคามากเลย ต้นหลายพันนะเนี่ย ดูสิโอ้ยใหญ่ ใหญ่มากตื่นตาตื่นใจทุกคน นู่นต้นหนึ่งอยู่ในป่าจ้ะทุกคนแต่ไม่กล้าเข้าไปรกเกินไป แต่ต้นนี้ดูสิใบเขาใหญ่มากเลย ใบใหญ่จริงๆ แล้วก็มีบอนสีทองด้วยจ้ะทุกคนอยู่ ดูบอนค่ะ เห็นเขาสวยเลยบุกเข้ามาดู เอาไปปลูกไหมคะเนี่ย
เอาผม
ขุดไป
ตัดแล้วก็โยนมา
เหรอเอามาจากในบ้านเหรอคะ เนี่ยนี่เขาเรียกว่าบอนอะไรคะ
สีเหลือง บอนธรรมดา
เหรอทำไมเขาเป็นสีแบบนี้
ก็สีนี้อยู่แล้ว
สีเขาแบบนี้เหรอคะ
ใช่ที่บ้านจะมีโยนมา
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
ทีนี้เวลามันดูที่โล่งมันจะใหญ่นะ
โอ้ใหญ่มากดูสิเนี่ย ป้าเห็นแล้วป้าอดใจไม่ได้เลยเข้ามาถ่ายรูป
สีธรรมดาครับผม
ธรรมดาเลย อันนี้สี
มันมีสองสี
อันนี้ธรรมชาติของเขาเหรอคะ
ก็มีก้านทองก้านดำ
อ๋ออันนี้บอนก้านทองอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
บอนก้านดำ
บอนก้านดำแต่เขาออกสีม่วงเนาะแต่ดูใบเขาสิชอบมากเลยป้าเล็งอยู่หลายวันละ อันนี้คือบอน
เนี่ยป้ามาต้นเล็กๆไปได้นะ
จ้าขอบคุณค่ะ
สองต้นเนี่ยไปได้เลยต้นใหญ่เก็บไว้ให้ผม
เดี๋ยววันไหนว่างจะลองเข้ามาขุด
ครับ
อันนี้มันขุดไม่ไหว อันนี้คือบอนก้านทองนะคะทุกคน ต้นใหญ่มาก
เนี่ยป้าจะเอาก้านทองป้าเอาไปได้
อ๋อตรงนั้นก็ก้านทองเหรอคะ
เหมือนกันก็มีสองสีอ่ะ
สีเขียวกับสีทอง
ว่างั้นเนี่ย
อันนี้ธรรมชาติเขาค่ะ
ใช่ใช่
โอ้ขอบคุณเลยค่ะ
เล็กๆเนี่ย
น่า ตัดโยนมาจากข้างในบ้านใช่ไหม โอ้เยี่ยมมากเลยอะ ทำคลิปวิดีโอ <laughs> พี่น้อง บอนสวยมากเลย
มากคนก่อนมันเกิดเปียเนี่ย
โอ้ยสีทองบอนก้านทองจ้ะทุกคนแล้วก็บอนก้านม่วงเลยอยู่ในนุ่นก็มีจ้ะ ดูใบเขาสิอลังการมากเลยใหญ่มากเลยจ้ะ แล้วก็มีต้นเล็กๆอยู่เยอะนะจ๊ะทุกคน ต้นเล็กๆก็เยอะ อันนู้นก็บอนอันนั้นก็บอนม่วงจ้ะทุกคน เจ้าของที่เขาบอกเอาไปได้ถ้าป้าอยากได้ อันนั้นก็บอนก้านทองจ้ะจุดติดรั้วต้นเล็กๆแต่ว่า เขายังไม่เป็นสีทองเนาะ เขายังไม่ออกสีทอง นู่นก็บอนก้านทองจ้ะทุกคน อุ้ยเขาใหญ่มาก ใหญ่ ชมบอนด้วยกันจ้ะทุกคน ป้าไม่มีความรู้เรื่องบอนนะแต่ว่าบุกเข้ามา มุดเข้ามาเขางามมากเลยจ้ะ ดูใบเขาสิอันนี้ใบเขาตกดูสิ ใบใหญ่มาก ดูสิบอนก้านทองสวยมากๆเลยทุกคนจ้า สวยจนอดใจไม่ไหวอยู่ในป่ายังมุดเข้ามาจ้ะทุกคน เจ้าของบ้านเขาก็มุดเข้ามาด้วยเพราะว่าเป็นที่แบบว่าเขาไม่ได้กั้นเนาะดูลายเขาสิ ดูลายเขาสิคะ สวยงามจริงๆเลย ถ้าใครเล่นบอนนะเนี่ยอยู่แบบนี้ก็ไม่ค่อยมีราคานะคะทุกคนต้องไปอยู่ที่ ดูสิลายเขาดูลายเขาดีๆนะทุกคนสวยมากเลย บอนก้านม่วง บอนก้านทองดูสิ ดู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  สวยงามอลังการ แต่ว่าอยู่ในป่านะคะเจ้าของเขาไม่สนใจเขาบอกเขาตัด แล้วก็โยนออกมาเนี่ยมันก็ขึ้น โยนออกมานอกบ้าน <laughs> มันก็ขึ้นใหญ่มาก นู่นยิ่งใบใหญ่ แต่ต้นนี้ใหญ่กว่าเพื่อนจ้ะทุกคน เจ้าของบ้านเขาก็เดินตามมา จะขุดไปปลูกเลยคะ
ครับ
ขุดเข้าไปปลูก
ตู่
จะขุดเข้าไปปลูกเลยคะ
อ๋อที่ผมอยู่แล้ว
อ๋อ ซื้อไว้แล้วใช่ไหมตอนนั้นเขาไปถามขายให้ที่บ้าน
ที่ผมอยู่แล้ว เดี๋ยวถ้าป้าชอบป้าก็แบ่งเล็กๆไป
ตู้ตู้ต้นไหนพ่อ
ได้จ้ะ
ดูต้นใหญ่นี่ไง
โอ้โหนี่น้องทาโร่หรือเปล่า
ก็
ใช่โลเองครับ
โอ้ ยทาโร่ทำไมโตขึ้นเยอะเลยจนจำไม่ได้แบบนี้เลยค่ะลูก
ไป ป้าสวยเหมือนเดิม
สวยเหมือนเดิม
อันนี้อ่ะมันโดนแดดมันใหญ่
อ๋อ
ใช่ต้องให้มันอยู่ในที่แดดที่ร่ม
อีกหน่อยเราปลูกเอาดอได้ใช่เพราะอยู่หลังบ้านแล้วพี่ไม่ค่อยโดนแดดเลย
อ๋อ
ทาโร่เป็นหนุ่ม
อันนี้ก้านทองนี่ก้านดำ
ก้านทอง
อันนี้ก็ก้านดำ
ก้านดำ
อันนี้ก้านดำอย่างเงี้ย
แล้วก็ก้านม่วงก้านดำ
เขาเรียกก้านดำอย่างเงี้ยถ้าป้าชอบป้าก็แบ่งไปได้ก้านดำ
ได้ค่ะได้เดี๋ยวป้าจะ
ต้นใหญ่ป้าเก็บไว้
ผมขึ้น
<laughs> ถึง
ดอยเนี่ย
ขุดไม่ไหวแน่เลยขอบคุณนะคะคุณตู่
ครับ
ป้าเห็นมันสวยยังไงป้าก็เลยเดินบุดเข้ามาดู ดูก้านทองพี่น้อง สวยมากเลย บอกป้าต้นใหญ่เอาไว้ต้นเล็กป้าไปปลูกได้เหมือนกัน ขอบคุณมากเลยค่ะ อันนี้ก็ก้านทองพี่น้องยังไม่เป็นสีทอง นี่ก็ก้านม่วงขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมขอบคุณมากๆแต่ จะบอกว่า ก้านทองอันเนี้ยจะก้านทองให้ป้าขุดไปปลูกได้ ให้ป้าขุดไปปลูกได้ว่างั้น จะทุกคนใหญ่จริงๆนะเนี่ย ดูสิต้นที่ป้า ก้านทองอย่างใหญ่เลย